ตั้งใจจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดู หนุกหนานกันนี่ครับ เอา โอ้ดูความแรงของลมนะครับตอนนี้เอาเอกออกโอ้หมุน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 โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้ตอนนี้มันแรงมากมันควันนะครับมันควันโอ้ยอดยางหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ยอดยางอย่านะอย่านะเอาไปไปขึ้นไปขึ้นไปต่อ
สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะวันนี้มาทดลองว่าวตัวใหม่อีกแล้วให้ทุกคนได้ดูเป็นว่าวจุฬา
โอ้สนุกมาก
นะตัวนี้ แต่คุ้นๆไหม <laughs> เคยเล่นแล้วโอเคเดี๋ยวให้น้องลองปล่อยดู ลมแรงมากนะลมพายุเลยวันนี้ เออเราเล่นกันหนุกหนานนะเอาใจคนที่ ชอบเล่นว่าวอยู่อีก โนสนโนแคร์นะครับเล่นว่าวช่วงนี้ นี่ โอ้ให้ชงยาวเลยนะ แต่ลมไปฝั่งโน้น อืมมันจะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นไหมน้อง เปล่าขึ้นไหม น้องปล่อยนะเดี๋ยว เอาให้น้องไปปล่อยเลย โอ้ยโอ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วตั้งดิไปตั้งดิ เออ อ๋อเบอร์สองของผมนะเออ อ๋อไปเลย โอ้ดูลมนะครับดูลม อย่าฟังเสียงเอกนะ เอาเดี๋ยวเราเทสก่อนเอา เอาเลยโอ้ โอ้ขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้ดูความแรงของลมนะครับตอนนี้เอาเอกออกโอ้หมุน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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ลมแรงมากครับวันนี้เอาเอกออกครับ เอาใหม่ครับทุกคน <laughs> เออมันน่าจะ อ่า มันน่าจะอะไร ไม่ได้เล่นว่าวนาน ให้จงอ่อนอีกนิดนึง โอเคได้แล้วเอาน้องรออีกที เซียนว่าวอีกคนหนึ่งของผม เออน้องอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะอยู่ตรงนี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอลมมาแป๊บหนึ่ง
ดูดูลมนะครับดูลมสิครับ ลมพายุเลยน้องต้อยดังไปเลย เออทางอีกนั่น เออต้อยไปเลยต้อยไปเลย เอาได้ได้ได้เอาเลย เอา เอาไม่ดีไม่ดี เอาเลย โอ้ขึ้นไปแล้วครับทุกคน โอ้ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วจุฬาของเราโอ้โหสุดจัดอะครับทุกคนนี่ขนาดลม ลมพายุนะก็ยังเอาอยู่ แต่ลมมันมั่วหน่อยๆเออขึ้นไปโอ้ ขึ้นแล้วน้องเอ๋ย น้องเอ๋ยขึ้นแล้วโอ้ โอ้ขึ้นนิ่งเลย ลมมันไป ฝั่งโน้นตีฝั่งนี้ตีนะครับผมก็ถือกล้องด้วย โอ้เล่นว่าวด้วย โอ้น้องมาถือดู เดี๋ยวจะให้น้องลองถือดู อ่าน้องลองดึงเลยดึงเลยเออเออนี่นะครับเบอร์สองของผมมาเล่นว่าววันนี้ เออโน่นนะครับว่าวจุฬาก็ดีเลยลอยลมสักหน่อยหนึ่ง ลมมาด้านล่างแต่ไม่มาข้างบน เอ้ยเอ้ยยอดยางเอ้ย โอ้พุ่งแล้วครับพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยขึ้นดีจริงๆโอ้จุฬาเรา เราแต่เราคงให้เชือกไม่ยาวนะเพราะเรา ไม่อยากสาวไกลๆ โอ้ขึ้นดีนะครับโอ้ลมข้างล่างก็แรงข้างบนไม่ก็แรงเท่าไหร่โอ้ยมันเอียงข้างหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรโอ้ตอนนี้มันแรงมากมันควันนะครับมันควันโอ้ยอดยางหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ยอดยางอย่านะอย่านะเอาไปไปขึ้นไปขึ้นไปต่อ โอ้สนุกมากครับเล่นลมลม พายุวันนี้ ไม่ตกอย่างแน่นอน นี่นะครับ เล่นได้อีกนะครับดูว่า ดูว่าหมดแล้วแต่เล่นลมฝนเนี่ย โอ้ขึ้นดีเลยผ่าหลักแล้วตอนนี้ โอ้พี่น้องครับพี่น้องโอ้จุฬาตัวนี้นะครับ นี่ใครต้องการสูตรนะครับสูตรเดี๋ยวผมจะ อ่าบอกสูตรไว้ให้นะครับตัวนี้เป็นว่าวจุฬาที่ทำเองนะครับ เป็นการก๊อปปี้เลียนแบบของว่าวจุฬาที่ซื้อมา นี่ โอ้นี่ถ้าเราให้เชือกไปอีกเนี่ยก็คงโอเคเลยนะแต่ว่าไม่อยากให้เชือกแล้ว โอ้น้องน้องน้องไปที่รถแล้วตอนนี้ เออว่าวผมก็ยังไม่ลงอีก นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาลงแล้วนะครับทุกคน นี่ถ้าให้เชือกไปอีกก็สุดนะครับ นี่เอาลงดีกว่านะครับ โอ้ไม่อยากเอาลงเลยแต่ว่า เราต้องเอาลงแล้ว มาเทสลม นี่ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันลงอย่างนี้เลยนะครับ เออ มันลอยลมนะครับมันลอยลม และลงอย่าง ลงอย่างสวยงามโอเค นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ มาเล่นว่าววันนี้นะครับ ลมก็แรงอยู่นะครับ ก็ เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับวันนี้ก็ มาทดลองเล่นอีกที่หนึ่งนะครับ เล่นกันตั้งปีเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ โอเคกลับบ้านกัน สวัสดีครับ โอ้ เอฟ ซี มาดูอีกแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ชอบเล่นว่าว